ทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวลิป MAC นะคะแปดแท่งในตำนาน คือเพื่อนๆอยากได้สีอะไรกันบ้างนะคะตัดสินใจไม่ถูกเลยดิฉันก็เลยซื้อมาทั้งแปดสีเลยค่ะคราวนี้แล้วก็มาลองรีวิวทีละสีนะคะเพื่อนๆจะชอบแบบไหนเหมาะกับอะไรนะคะคลิปนี้มีคำตอบค่ะอันแรกเลยอันแรกเลยขายดีสุดๆนะคะก็จะเป็นสี นี่เลยค่ะ Please Me นะคะแกะมาสดๆร้อนๆเลย Please Me นะคะสีชมพู ฉ่ำๆแบบนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวตู่จะลองทาให้ดูนะคะ ที่ทาอยู่ก็ Please Me นี่แหละ ก็คือเหมาะสำหรับสาวหวานนั่นเองนะคะคราวนี้ก็มาลองสีต่อไปกันนะจ๊ะ สีลิปที่สองนะคะแมนดารินโอค่ะอันนี้ก็จะออกอมส้มนิดนึงนะคะใส่เสื้อผ้าเฉดส้มเนี่ยจะเหมาะเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะส้มลองทาดูนะคะ นี่ค่ะสีส้มตู่จะเป็นผิวที่ไม่ขาวมากนะคะทาแล้วก็ confirm ว่าเออสีแมนดารินเนี่ยคือหน้าไม่หลอกแน่นอน ต่อไปสีที่สามค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสี ซีเชียสนะคะ ก็จะออกแดงผสมน้ำตาลนะคะ ก็คือสีเนี้ยค่ะมันค่อนข้างจะไม่ฉูดฉาดจนเกินไปนะคะไปทำงานก็ได้ไปเดทอะไรอย่างงี้คือทาได้ทุกวันคือชอบมากสีนี้บอกเลยนะ เลิศค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสีสุดฮิตนะคะมอคค่าค่ะ แปดหนึ่งสาม มอคค่านะคะ
ไม่ต้องจ้ะ เขาไปตั้งอ๋อ คนไข้มีขี้ตาระคายเคืองแต่คือตาตาแดงน้ำตา
นี่นะคะ มอคค่าก็คือสีมันก็จะเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิดนึงนะคะแบบโทนน้ำตาลแต่ก็ไม่แบบน้ำตาลดำทำให้ปากเราคล้ำนะคะก็คือดูสุภาพจ้าสีมอคค่าผิวสีแทผิวสองสีใช้ได้เลยจ้า ไปนะคะก็จะเป็นสีคลินดาเซ็กซี่นะคะ อันนี้นะคะก็จะออกอมส้มนะ แต่ก็คือสวย สวยทุกสี ก็คือค่อนข้างจะเรียบร้อยนะคะ ไปสมัครงานนะคะ หรือว่าไปประชุมคุยกับผู้ใหญ่ อันนี้คือได้เลยนะคะ สีนี้ค่ะ หกศูนย์หก จ้า อ่ะ สามแท่งสุดท้ายแล้ว velvet teddy นะคะ ก็สีก็จะเออคล้ายกัน แต่ว่าจริงๆอ่ะให้ไปลองที่เคาน์เตอร์เองก็ได้เราจะรู้ว่ามันแตกต่างเธอฉันก็เลยกวาดมาหมดเลย สีเรียบร้อยเธอไปประชุมได้ไปสมัครงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือทาได้ทุกวันคือทำให้ปากดูไม่โทรมอ่ะดูมีอะไรนะคะแล้วก็ดูแบบธรรมชาติไม่แดงไม่แป๊ด ชอบค่ะ ต่อไปสีนี้เซลเอาก็ชอบเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นเนื้อมันไม่ใช่เนื้อ matte นะทุกคนก็คือสำหรับคนที่ปากแห้งปากตกร่องปากลอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือทาได้คือดีเพราะว่าการที่เราทาสีที่มันเป็นมันๆนิดนึงอ่ะไม่ใช่เนื้อ matte อ่ะมันจะทำให้เราหน้าเราดูไม่แก่ดูไม่เป็นผู้ใหญ่น้ำตาลชมพูเหมือนปากสุขภาพดีปากธรรมชาติอะแกเหมือนแบบตื่นมาเป็นงี้เลยไม่ได้ทำอะไรอะไรอย่างงี้ก็คือแนะนำเลยสีเซลเอาชอบค่ะ มาสีสุดท้ายท้ายสุดนะคะสี Mo It Love นะคะก็จะเป็นออกโทนน้ำตาลจ้า ทาแล้วก็คือเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีความส้มกว่าปากจริงของตู่นิดนึงนะคะ สีนี้ก็คือทาแล้วก็น่ารักแล้วก็เป็นเนื้อ matte เนื้อ matte แบบกำมะหยี่นะทาแต่ว่ามันก็ไม่ได้แห้งมากนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวจะสวัสดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะถูกใจอันไหนก็ไปตามกันเลยจ้าถ้าชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามตัวไว้ด้วยนะคะบ๊ายบาย